สำนักข่าว BloomBerg ได้เปิดเผยรายงานเกี่ยวกับยอดขายรถไฟฟ้าในอีก 2 ทศวรรษข้างหน้า หรือภายในปี 2040 โดยคาดการณ์ว่ายอดขายรถไฟฟ้าทั่วโลกจะสูงถึงร้อยละ 55 ของยอดขายรถทั้งหมด โดยช่วงแรกจะมียอดขายมากถึง 11 ล้านคันภายในปี 2025 หรืออีกไม่ถึง 7 ปีนับจากนี้ ก่อนที่จะแตะระดับ 60 ล้านคันในปี 2040 ซึ่งทำให้จะมีรถไฟฟ้าแล่นบนถนนคิดเป็นร้อยละ 33 หรือ 1 ใน 3 เลยทีเดียว ปัจจัยสำคัญที่ทำให้ยอดขายรถไฟฟ้าเติบโตแบบก้าวกระโดดก็คือ ราคาที่ลดลงอย่างต่อเนื่อง และต้นทุนที่สูงกว่ารถเครื่องยนต์สันดาปทั่วไป มีการลดลงอย่างมีนัยสำคัญ จนทำให้ค่าชดเชยจากหน่วยงานรัฐของแต่ละประเทศไม่มีความจำเป็นอีกต่อไปภายในปี 2024 ส่งผลให้ราคาขายจริงของรถไฟฟ้า ไม่แตกต่างไปจากราคารถที่ใช้เครื่องยนต์สันดาปทั้งดีเซลและเบนซิน ภายในปี 2029 นอกจากนั้นยังทำให้จำนวนรุ่นรถไฟฟ้าที่ในปัจจุบันอยู่ที่ประมาณ 155 รุ่นทั่วโลก เพิ่มขึ้นเป็น 289 รุ่นภายในปี 2022 จากการที่บริษัทผู้ผลิตรถยนต์ลงทุนในการพัฒนารถไฟฟ้ามากขึ้น ประเทศจีนผู้นำในการใช้รถไฟฟ้าในปัจจุบัน จะกลายเป็นตลาดรถไฟฟ้าใหญ่ที่สุดในโลกถึงร้อยละ 50 ภายในปี 2020 หรืออีกไม่เกิน 3 ปีนับจากนี้ และรถไฟฟ้าจะมียอดขายแตะระดับร้อยละ 19 หรือ 1 ใน 5 ของรถใหม่ที่ขายในประเทศจีนภายในปี 2025 และในปีเดียวกันนี้ ยอดขายรถไฟฟ้าในยุโรปและสหรัฐอเมริกา จะอยู่ที่ร้อยละ 14 และ 11 ของยอดขายรถยนต์ทั้งหมดตามลำดับ และจากการที่รถไฟฟ้าได้รับความนิยมอย่างต่อเนื่อง เราจะได้เห็นยอดขายรถเครื่องยนต์สันดาปภายในลดลงอย่างชัดเจนในช่วงประมาณปี 2025 เป็นต้นไป พบกับการเปิดตัวรถใหม่ในไทยและทั่วโลก กดปุ่มติดตามเลยตอนนี้ เพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารสำคัญ